อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตี ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP เจ็ดแปดเก้า Channel นะครับ โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดูดวงเด่นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีกุนหรือปีหมูนั่นเองนะครับ อยากจะรู้ว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ ในเดือนกันยายนนี้ดาวประจำนักษัตริย์คือเอ่อปีกุนเนี่ยตกในเรือนชะตาที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกติดขัด ใครพูดอะไรมึงก็ไม่ค่อยเข้าหู มีสวนแล้วก็รู้สึกเป็นคนใจร้อนขึ้นมาอย่างทันทีทันใด ใครทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจก็มีในเรื่องของเอ่อสบถหรืออาจจะมีการขัดแย้งทะเลาะกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าดาวประจำตัวเสีย แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็ต้องระวังเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะดีนัก เพราะว่า ดวงดาวที่เป็นดวงดาวประจำตัวของเราเดินผิดปกติก็เลยทำให้ ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เราต้องการ ก็ต้องพยายามประคองนะครับ ให้เราสามารถที่จะเดินได้หรือทำอะไรได้ได้เป็นปกติ ก็คงต้องรอให้ผ่านในช่วงเดือนกันยายนนี้ไปก่อน มันก็จะดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังพอที่จะหมุนได้หรือยังพอที่จะหาได้อยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับปัญหาของคนรอบข้าง เวลาที่เรามีเงินหรือมีทรัพย์แล้วเนี่ย เดี๋ยวคนรอบข้างจะ เข้ามาก่อกวนหรือเข้ามา ขอความช่วยเหลือนะครับไอ้เราก็เป็นคนที่บางทีก็ขัดใจคนอื่นไม่เป็นหรือใจอ่อนนะครับฉะนั้นบางทีก็รำคาญกับคนรอบข้างที่จะต้องหาปัญหามาให้เราอยู่ตลอดเวลาหรือหาเรื่องมาให้เราเครียดอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นถ้าเราเอ่อมีเงินหรือมีทรัพย์หรือได้เข้ามาแล้วเนี่ยจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งก็ต้องดูความเหมาะสมว่าช่วยไปแล้วเราได้ประโยชน์ไหมช่วยไปแล้วเรามีคุณงามความดีไหมช่วยไปแล้วเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างที่เราช่วยเหลือหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่คุณเองก็ต้องพยายามเข้าใจในบริบทตรงนี้ให้มากเพราะถ้าไม่เข้าใจแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าคนรอบข้างจะเข้ามาพัวพันขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องอื่นๆสำหรับคุณอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้ามองถึงเรื่องของการเงินแล้วก็ยังพอหมุนได้ก็ยังพอหาได้อยู่เพียงแต่ว่าอาจจะเก็บไม่ได้เท่านั้นเองเพราะว่าจะมีตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งคนที่ทั้งสนิทและไม่สนิทก็จะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องดูความเหมาะสมสักนิดหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างก็มองดูว่าคนที่ทำงานอยู่หรือมีงานทำอยู่มีธุรกิจของตนเองอยู่งานก็ยังพอไปได้อยู่ยังไม่ได้มีปัญหาหรืออุบัติเหตุให้ต้องซีเรียสแต่ประการใดแต่มันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับ ด้วยภาวะของบ้านเมืองที่ เป็นปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโควิด สิบเก้า ปัญหาการเมืองปัญหาเรื่องคนต่างๆมันก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจของเราหรือธุรกิจของเราเนี่ยไม่ดีนักแต่ก็ต้องพยายามประคับประคองอันไหนที่เราสามารถทำได้แล้วมีเงินเข้ามาก็ต้องเลือกที่จะทำไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งคาดหวังว่ามันจะดีขึ้นอย่าง กระทันหันหรือทันตาเห็นเลยผมว่ากว่าจะดีขึ้นก็ต้องรอเป็นปีหน้าเป็นต้นไปมันน่าจะเหมาะสมมากกว่าแต่ตอนนี้ขอเพียงแค่คุณสามารถประคองเอ่อเรื่องธุรกิจเรื่องการงานเรื่องอาชีพของคุณให้ได้ก่อนเชื่อว่าในเดือนกันยายนนี้ก็ยังพอที่จะประคับประคองธุรกิจการงานของคุณไปได้ดีก็คือยังมีงานทำยังพอจะมีรายได้เข้ามาอยู่บ้างนะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างถ้ามองถึงองค์ประกอบตอนนี้ตำแหน่งของคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าดีเลยนะเพราะว่าคู่ตอนนี้ก็คงจะมาเป็นที่พึ่งให้กับเราได้หรือจะไหว้วานให้ทำอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะไหว้วานแล้วทำแล้วประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้ดีนั่นเองก็ถือว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาให้ต้องกังวลใจแต่อย่างใดสำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์การใช้ชีวิตหรือการร่วมทุกข์ร่วมสุขในช่วงนี้ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ถือว่าตอนนี้คู่ของคุณอาจจะ Active Action มากกว่าตัวของคุณก็เป็นได้ถือว่าตอนนี้คู่ของคุณเป็นกำลังใจ มากๆให้กับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าสำหรับคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า คนที่คุณเปิดใจเนี่ย พยายามสร้างคะแนนให้คุณรู้สึกว่าคนนี้มาเป็นที่พึ่งคนนี้จะเป็นคนที่เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกันอย่างแฮปปี้มีความสุขก็ถือว่าความรักของคุณในช่วงนี้กำลังไปได้ดีหรือกำลังไปได้สวยเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าสำหรับคนโสดนะครับผมมั่นใจว่านับจากเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้ายังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตคุณมีโอกาสที่จะได้พบใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดีหรือค่อนข้างจะลงตัวมากๆเลยทีเดียวฉะนั้นลองดูนะครับว่าจะมีใครบางคนเข้ามาหรือเปล่าแต่ถ้าเข้ามาแล้วก็ลองเปิดใจดูเพราะว่ามันจะไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวที่เข้ามาแต่อาจจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายหลายคนเลยทีเดียวฉะนั้นตัวเลือกสำหรับคนโสดในช่วงตั้งแต่กันยายนนี้เป็นต้นไปถือว่ามีตัวเลือกที่ดีและก็ตัวเลือกที่มากอยู่พอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภถ้าคุณจะเสี่ยงโชคหรือซื้อรัฐ หวยสลากกินแบ่งรัฐบาลก็สามารถซื้อได้นะครับมีโอกาสที่จะได้มันมาอยู่เหมือนกันเพราะถือว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภก็ดีดาวเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนก็ดีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็ดีฉะนั้นสามปัจจัยที่อาจจะทำให้คนที่เกิดในปีกุลมีโอกาสที่จะถูกรางวัลหรือมีโอกาสที่จะขายทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่เป็นคอนโดหรือเป็นรถราคือถ้าช่วงนี้คุณอยากจะขายมั่นใจว่ามีโอกาสที่จะขายได้แต่จะขายได้ในราคาเท่าไหร่ก็ไปว่ากันนะครับผมไม่ได้ มองว่าจะต้องขายได้ในจำนวนที่เรา แฮปปี้หรือเปล่าแต่ถือว่าเวลานี้ถ้ามันขายได้จะได้มากได้น้อยไม่ขาดทุนผมว่ามันน่าจะโอเคแล้วนะด้วยภาวะเศรษฐกิจคนตอนนี้ อาจจะเก็บเงินหรือคนตอนนี้อาจจะไม่มีเงินก็ได้คนที่เก็บเงินหรือมีเงินอยู่ก็อยากจะซื้อของในราคาถูกแต่คนที่ไม่มีเงินก็คงจะไม่สามารถที่จะซื้อได้ก็ต้องดูว่าถ้ามีใครสนใจที่อยากจะซื้อทรัพย์สินของคุณก็ลอง ดูนะครับลองพิจารณาดูผมว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใดถ้าจะขายก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้นะครับส่วนสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณก็อาจจะเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่หรือคนป่วยคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้านของคุณถ้ามีโรคประจำตัวหรือมีคนแก่อายุมากๆในเดือนกันยายนนี้จะถือว่าเป็นเดือนที่เป็นไฟนอลนะครับคือโอกาสที่ญาติหรือคนป่วยจะมีอาการกำเริบหรือมีโอกาสที่จะมีปัญหา สำหรับคนที่อยู่ในบ้าน เช่นเคราะห์เรื่องป่วยเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ เชื่อว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นก็ต้องระวังหน่อย ถ้าท่านใดมีครอบครัวแล้วมีคนแก่คนเฒ่าในบ้าน ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด อย่าปล่อยปละละเลย หรืออย่าปล่อยให้อยู่เพียงลำพัง เพราะว่าถ้าจะเกิดปัญหาใดๆเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าเรารู้เราสามารถที่จะส่งถึงมือหมอนะครับ ส่งถึงโรงพยาบาลได้ทันท่วงที จากนั้นก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีกุลนะครับ สิ่งที่น่าจะห่วงมากๆสำหรับคุณก็คือเรื่อง สุขภาพของตัวเองนะครับ เพราะว่าถือว่าตอนนี้ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีสุขภาพไม่ดี อาจจะมีเคราะห์หรือมีเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้น ก็ต้องอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทนะครับ อย่าทำอะไรที่มันเกินตัว หรือทำอะไรที่มันโลดโผนพิสดารมากเกินไป เดี๋ยวจะกลายเป็นผลเสียต่อตัวของเราในภายภาคหน้า ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีกุลนะครับถ้าคุณชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว อยากจะรู้อยากจะทราบเกี่ยวกับต้นทุนเกี่ยวกับดวงชะตาของเราแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้เลยนะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี Line ก็คือภูมิ Astro ห้าเก้า นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองเลยนะครับว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ